สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้มีลูกค้ามา ให้ทำคลิปถอดแผงประตูนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะถอดแผงวิธีถอดแผงประตูให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ เบื้องต้นนะฮะ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ สอง แล้วก็ อ่าสามตัวนี้ แล้วก็ สี่ตัวนี้นะฮะอ่าทำการถอด สี่ตัวนะครับ อ่า หนึ่ง อ่าตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามอันนี้ต้องใช้ปากแบนแงะนะครับ แงะ แงะแบบแงะร่อง อ่าโอเคเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันนะ อ่าเราจะเห็นหัวน็อต อ่า หันออก อ่า อ่าหลังจากน็อตออกสี่ตัวนะฮะเราค่อยๆดึงนะดึงจับมุมจากฝั่งนู้นนะฮะ อ่าดึงออกมาได้เลยอ่า แล้วก็ค่อยๆเลาะนะฮะดึงขึ้นมาดึงออกมานะทีละอย่าง คลิปมันก็จะหลุดออกมาอ่าแล้วก็เราก็ยกขึ้นนะ แผงออกอ่านะเสร็จเรียบร้อยวิธีถอดนะตอนใส่ดูดีๆคลิปนะมันจะหัก อ่าดูคลิปดีๆ โอเค ตามนี้นะถอดวิธีถอดอ่าต่อไปมาดูวิธีการใส่นะครับ ปกติมันจะมีปลั๊กนะถ้าเป็นรุ่นตัวแคปนะระบบไฟฟ้ามันจะมีปลั๊กเสียบนี่แล้วก็เสียบปลั๊กให้ใส่ให้หมดก่อน อ่าเบื้องต้นใส่ตัวนี้ก่อนนะกรก่อนเลย ใส่กรเสร็จแล้วเราก็ จัดระดับให้มันตรงๆนะครับ อ่าให้มันตรง mark ดู ดูร่องดูอะไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆตบเข้าไป อืม ไล่จากหัวนู้นมาจะง่ายกว่านะ ใส่เสร็จเรียบร้อยอันนี้เราก็มาแงะบาขึ้น แล้วเดี๋ยวมาตัดเอา ขันน็อตเหมือนเดิมนะสี่ตัว หนึ่งตัวนะ สอง แล้วก็สาม สี่ฮะ หลังจากเสร็จแล้วนะ แล้วก็มาแต่งตัวนี้ทีหลัง เอาเอาขึ้นนี่เลยอืม อืม มา อ่า แล้วก็กดลงไปใหม่ แค่นี้นะก็เรียบสนิทแล้ว โอเคแล้วก็ใส่ ฝาครอบเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเค วิธีการถอดประตูเรียบร้อยนะฮะ อ่า สำหรับท่านใดนะที่ต้องการจะให้ทำคลิปอะไรก็ติด ทักแชทมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม